บายบาย
อินดี้อย่าทำมันแรงเดี๋ยวมันหนี
บาย
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บเบาๆเบาๆเบา
ไม่ชอบลูก นั่นเห็นไหมหนีละ ขอโทษครับเลย
เราขับ
อ่ารักฉุดนะ บอกสิ
ใจ
อินดี้หันมาสิ อินดี้เดี๋ยวมันไปแล้ว อินดี้
หันหาหา
เอาพี่ขับ
แมวหันหน้ามาคนหันหน้าหนี
ไม่จะหาพี่ขับ
ครับลูก บอกบอกหมอขับบิ๊กฟุตไหม
หาพี่ฟื้นไหมแม่กลับไปพี่ฟื้นเหมียว
แก้วจุ๊บสิแหละ มันฟันไม่แปรงอ่ะ อี อีแหละแหละบอกโอ๊ย
ไปบอกจะไปแล้วลูกบอกไม่ได้บอกไม่บายไปแล้ว
บอกบอกหมอไปแปรงฟันซะนะ ปากเหม็นเหม็น
ไปไป
ไปไปปล่อยเขาไปลูกปล่อยไปเขาจะไปเขาจะไปหาแม่เขาไป
เดี๋ยวแม่ก็ตามไปกินข้าวลูก บ๊ายบาย
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ไปล้างมือก่อนล้างมือขนมันติดมือ